จำไว้นะลูก อย่าเลวกับคนที่เขาดีกับมึง เหลี่ยมคมมึงมี มึงก็เก็บเอาไว้ อย่าเอามาใช้ และอย่าเก่งกับคนที่เขามีบุญคุณและปรารถนาดีกับมึง ไม่ใช่เพราะถือคมหน่อย มีเงินเข้าหน่อย มียศศักดิ์เข้าหน่อย มีคนนับหน้าถือตาหน่อย แล้วจะเหยียบหัว จะข้ามใคร จะพูดอะไรก็ได้ อยู่กับใครหากไม่สบายใจ ให้ถอยออกไป อย่าไปทำให้เขาลำบากใจ หากได้เคยพักพิงอาศัยใคร ให้รู้จักตอบแทน หากตอบแทนเขาไม่ได้ ให้นิ่งเฉยรอเวลาตอบแทน อย่าไปเนรคุณเขา ให้นึกถึงตอนที่เรามาพึ่งเขาใหม่ๆ จะไปอยู่ที่ไหนให้สร้างคุณประโยชน์ สิ่งที่มีประโยชน์ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ขอเพียงรู้และเข้าใจหน้าที่ พร้อมกับทำหน้าที่ของแต่ละจุดที่ตัวเองอยู่ให้ดี ไม่ก้าวก่ายหน้าที่ของผู้อื่น ไม่อวดรู้ อย่าอวดเก่ง ถึงแม้จะมีหรือไม่มี เพราะสิ่งพวกนี้ไม่ได้มีไว้อวด มีไว้เพื่อสร้างประโยชน์แก่สังคม ให้ใจอ่อนน้อมต่อธรรม จำไว้นะลูก